สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ
ไปแห้ง
อยู่กับแม่จุ๋มนะคะ เออเปิดน้ำอ่ะก็คือวันนี้เราไปยืดผมมานะคะ ยืดยืดเคราตินนะคะวอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้พอทำหน้ามาไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มาคือลืมบอกว่าไม่ลืมถ่ายคลิปดอกแต่ว่าตอนตอนถ่ายนะเพราะว่าแบบคนมันก็หลายหนูบอกกับประกล้าถ่ายเนาะคนมันหลายตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราทำเล็บมาด้วยนะคะ โลไม่เอ็นมารับนะคะน่าจะยังบ่มา อันนี้เราก็อยู่กับแม่จูนะคะ ที่จริงก็ว่าสิไปเจาหูแต่ว่าแบบว่าคืออีกสามมือมันสีคอนเสิร์ตแล้วบัดที่นี่เวลามันเปลี่ยนตุ้มหูมันสิเจ็บไหมทุกคนเนาะมันต้องเจ็ดวันอย่างเงี้ยมันถึงจะเอาตุ้มหูออกได้ไหม เลือกบอกทุกคน รอแม่มานะคะแม่ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวก็รอก็ได้
คือทุกคนอาจจะบ่ชินกับหน้ามาหนูแต่ว่ามันคือมันขาดมันก็เลยต้องเอาจงไว้เพราะว่าบ่อยากมัดมัดแล้วมันเสีย มันสีหักคนมันสีหักนะคะ เสื้อสวยจัง
ฮะ
สวย ก็อยู่กับแม่จุ๋มนะคะอุ้ย
เอาไหมเสื้อนะ
ผมไม่เอา
เอาไหมชุด
ไม่เอา
จะซื้อให้
ไม่เอา อุ้ยใส่สวย
แต่ชุดสวยๆตัว
หน้าม้าตรงเกินไปแต่ก็อยากเอาขึ้นอยู่นะถึงบ้าน
มันขึ้นไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งยืดมานะคะทุกคนค่ะ ไปเบิ่งด้วย
ก็ได้อยากได้อะแม่ มันมืดจัง
คนเอ็น ถ้าลูกว่าเบิ่งสุด น้ำตาลแบบนี้นะแต่
สวัสดีค่ะ บอหนูไปใส่ขาสั้น
นี่ดิ
แม่ค่ะอ่ะไปไปไหน
สวัสดีค่ะ อยู่ร้านผ้านะคะ ฮะ น้ำตาลใส่ไม่เหมือนหรอก
โอกาสถ่ายคลิปนะคะเพราะมันยังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ลงที่ทำไมมันมืดจังน้ำตาล
เพราะว่าหน้าจอ
หน้าจอมืดบ่ อ่ะเดินดูเดินดู
ไม่ออก ว่าไม่อะแม่ ใส่บะเป็นอะใช่ไหม
ตาลใส่บ่เป็นดอกส้มนั่นนี่
แต่ว่าก็ เอาส้มเสือส้มไหนกับใส่อยู่เลย
เลือกเอา เสื้อแบบใด เสื้อยืดนั่นบ่
บ่ดอก ใส่บ่เป็น
ถ้าใส่บ่เป็น น้ำตาลนี่ไงเสื้อแบบนี้ไง จะได้ไม่ร้อน
หนูเคยใส่ของไอบีโอหนูมีแล้วแบบนี้
ใช่ไหม
ใช่
เออ อยู่ข้างร้านเล็บนะคะทุกคนค่ะ
แบบนี้สวยแล้วแต่ว่าใส่
มาสายเดียวป่ะ
อันนี้เป็นเอาไว้ไม่แก่แล้วเหรอ
ยัง
มืดมากเลยนะคะ เออ
เดี๋ยวจะสียังไหม
ค่ะโอเคแม่ แต่หนูจะดูผมตัวเอง ก็คือยืดนะคะ อันมันอาจจะตรงที่เกินไปนะมาเนาะแต่เพราะว่าหนูรีดเองหนูบอกเจ้าของร้านว่าหนูรีดเอง
นางรีดเอง
แต่ผมมันก็คือเคราตินมันจะช่วยบำรุงให้
แต่ข้างหลัง แม่ดูข้างหลัง ข้างหลังตรงแล้วนะคะ
เออหนูก็เห็นไหมเลย
เพราะว่าที่แรกว่าสิพานางเป็นจอหูน้ำและกะย่านแบบว่ามันจะหอดมืองานแล้วย่านมันอักเสบ
แต่คือบ่อยากถอดใส่ถอดใส่มันเจ็บ
ย่านมันอักเสบอีกค่ะพี่น้อง ถ้าจะถ้าเป็นวันจันทร์ก็โอเคอยู่ ถ้าเป็นวันจันทร์ก็สิโอเคอยู่นะคะ
เพื่อนไม่ใส่ยังไง
ฮะ
ของแน่น
อืม ถ้าเป็นวันจันทร์ก็จะโอเคอยู่แล้วก็มันก็จะได้ถอดประมาณวัน วันพุธพฤหัสก็จะแบบว่าหูน้องก็จะไม่ค่อยอักไม่ได้อักเสบ
ใช่ค่ะรอไม่
อืม รอ รอแม่แอนมารับนะคะทุกคนขา อืม
เสื้อนี่สวยจังโอ้ยเป็นเสื้อแปลก
คลิปนี้น้ำตาลจะลงวันนี้
ๆลงมานี้แหละ
ลงวันนี้นะคะ คลิปทำสวยเสร็จแล้ว แต่คลิปเมื่อเช้านี้คลิปที่จูนขี่รถไปฮับ เดี๋ยวจูนยังบ่ได้แปดนาทีอยู่ เดี๋ยวจะติดท้ายกับนาง ให้นางทำให้นางทำสีอ่อนๆนะคะ เพราะว่าไว้ยาวบ่ได้ขังก่อนนางเฮ็ดยาวแล้วมัน กลัวไปโดนน้องนะคะ
ว่าเลี้ยงน้องนี่แต่มันยาวอีหลีไอบีก็บอกอยู่ว่าอัน
อืม อย่าเอายาวเกิน
ไม่ต้องทำยาว
นะคะ
เพื่อนไม่โอ้ยส่วนแม่แอนไปกินร้านกับเขาค่ะ
นั่นไหน
แถวๆนี้แหละโอ้ บ่ได้พกเงินมานะเพราะว่าจ่ายค่าสวมไปว่าที่ สี่ร้อยนะคะจ่ายส่วน ราคาได้ที่สุด
อืม
นั่นมาก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะทุกคนแบบว่าอาจจะไม่ชินเนาะอาจจะไว้สองวันสองวันค่ะเพราะว่าเอาขึ้นแล้วมันจะหักเพราะว่าหัวจะยืดผมมาคนที่ยืดผมน่าจะเข้าใจนะคะ
อืม
เพราะว่าหนูยืดผมก็คือหนูจะไม่รีดแล้วนะคะ ก็คือสิรีดแค่แบบให้มันงุ่มเข้ามาแค่
อืม
แค่นี้เพราะว่าปกตินะหนูยืดตอนนั้นพระมันก็ผ่านมาหกเดือนแล้วนะแม่ที่หนูยืดกับแม่นะ
อืม อืม
คือแบบว่าค่ะหนูยืดหนูก็ต้องเปิดแล้วก็รีดอันนี้มัน คือหนูต้องคิดในเพจไปแล้วว่า แบบว่ามันก็ใช้เวลาอยู่อะแม่แบบว่ารีดนะ
นั่งเลย นั่งได้ นั่งเลยร้าน
แม่ว่าจะคุมนี่มันเลยแบบนี้
เอา ก็คุ้มแม่เบิดได้เนี่ย
เมื่อกี้เข้ามานะคะแม่จูนก็คุยกับหนูแบบเออมันจะเอออย่าง
อะไรติดผม
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะผมเอาไว้ข้างหน้าก่อนเนาะเพราะว่า คือหนูไม่ได้อยากจะไว้หน้าม้านะคะ
เพราะว่าการที่ยืด
ทุกคน
เพราะว่าการที่ยืดผม เพราะว่า ยืดผมช่วงแรกนี่เขาเจ้าสิบ่ให้มัดนะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะไม่ ไม่ให้มัดผมนะคะก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าแบบเออเราก็ต้องทนทรงนี้ไปก่อนอาจจะติดกิ๊บอยู่เพราะว่าแบบว่าหนูก็บ่ได้อยากไว้หน้าม้าแต่ว่าผมมันขาดทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะจะได้
อืม เบิ่งทีแรกมันขาด
ว่าพูดตรงนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าผมมันขาดเนาะ
แล้วทีนาทีนี้นางมายืดนี่ก็คือว่าไม่อยากให้นางรีดผมอีกนะคะพี่น้อง ไม่อยากให้นางรีดผมอีก
ขอบคุณแม่พิมพ์ด้วยนะคะ ที่จ่ายค่ายืดผมให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่า
แม่พิมพ์จากสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
แม่นแม่พิมพ์จากสวิตเซอร์แลนด์นะ
สวิตเซอร์แลนด์นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันหลายคนเนาะ เพราะว่าคนอยู่ต่างประเทศมันหลายคน
อืม
สสวีเดนหรือสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละค่ะ
วันนี้ก็ สวิตเซอร์แลนด์แม่พิมพ์สวิต
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
จำได้
ที่จริงก็บ่ได้ว่าสิอยากยืดอิหยังเดะแต่ว่าแม่พิมพ์โทรมาเมื่อวานนี้บอกว่า ยืดผมบ่เดี๋ยวแม่สิจ่ายให้แบบว่าคือผมข้างหลังหนูแม่แม่เขาดูออกเพราะว่า
อืม
ผมมันมัน
มันมันอยากสกนิดหน่อยนะ
มันมันหยิกหยิกอันนี้ก็ผมขาดแล้วนะ
มันหยิกแล้วค่ะ ผมขาด
ผมมันหยิกหยิกจ้าแล้วบัดทีนี้ก็เลย ก็เลยมายืดเลยเพราะว่าข้างหลังมันสิได้บ่หยิกแบบมันมันน่าเกลียดเนาะก็น่าเกลียดอยู่นะคะ
อืม อืม
ก็ทำอยู่ค่ะแต่นิ้วนิ้วสิสินิ้วสิบ่คนนิ้วใหญ่ข้อใหญ่เพราะมักหักนิ้วตั้งแต่ใด
บ่ใหญ่จักใหญ่หม้องใดเพราะว่า
บ่หมายถึงว่าหนูเป็นคนมักหักนิ้ว
เพราะว่านางอั่นนางมือปุ่มนะครับพี่น้อง
เพราะหนูชอบหักนิ้วหักหักแล้วก็หักบางนี้บ่พอได้หักบางนี้นำนี่ไหมหักแบบกึ่งๆจั่งซี้
จั่งซี้บ่จั่งซี้
เออ มันติดนะคะ มันติดไม่รู้ว่านิสัยเสียหรืออะไร
ทำเหมือนกันค่ะใส่ ทำเหมือนกันค่ะใส่โบเหมือนกันค่ะแต่น้ำตาลใส่โบนิ้วนิ้วนางของแม่จูนใส่โบนิ้วกลางนะคะ
ได้เลยเออหนูก็สิ ที่จริงก็ว่าจะขีดแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่าก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้กำลังอยู่อยู่หน้าร้านนะคะนั่งรอ
ไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ พี่บิ๊กก็ไม่อยู่
พี่บิ๊กกำลังเดินทางมาตอนนี้นั่งรอแม่แอนมา
เล็บสวยจัง มันมันเหมือนกับแบบว่า
ตอนเช้าตอนเช้ากี่โมงวะประมาณสิบโมงนี่แหละไปรับนางเก้าโมง
เก้าโมงแต่มาถึงสิบโมง
เก้าโมงไปรับนางนะคะ
อันนี้ถ้าตอนมืดมันจะสว่างแล้วเนี่ยมาดูดิ
อืม แมนเก้าโมงไปรับนางแล้วก็รับมาเพราะว่ายืดเศร้ามันก็เร็วเร็วนะครับพี่น้องบ่อยากให้นางมากคำเพราะว่าการการใช้เวลายืดผมนี่ก็คือมันนาน
ก็สี่ห้าชั่วโมงอะ
อืมต้องสองรอบไหนจะล้างไหนจะสระ
ก็คือมาร์กเนี่ยสีขาวไม่ถูกต้องผมก็จะดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า
เออ เออ วันนี้พี่จอยวันนี้พี่จอยทำเคราตินให้ด้วย
อันนี้เคราตินนะคะ ไม่ใช่ยืดถาวรนะทุกคน เป็นแบบว่ายืดเคราตินก็คือทั้งตรงแล้วก็แบบว่าดูแลผมด้วยนะคะ
เออ อืม
ไป search ในเน็ตเบิ่งว่าระหว่างยืดผมธรรมดาถายืดผมถาวรกับเคราตินเนี่ยมันต่างกันนะคะไปศึกษามา
อืม วันที่นี่มันก็เลยเลยนิ่นต่อไปนี่ก็คือแบบว่าสร้างเพิ่นบอกว่าให้มาบำรุง
ใช่ค่ะว่างๆก็จะมาบำรุงผมนะคะ
อืม บำรุงนะคะ
แต่ก็ต้องโทรจองคิวเพราะว่าคนมันหลาย
ก็ต้องโทร contact แม่นี่แหละเดี๋ยวแม่จองให้ก็แบบถ้าถ้าวันจันทร์หนูว่างหนูก็เข้ามาได้แม่จะพาไปเจาะหูด้วย
เพราะว่าแม่จูนเป็นคนสนิทกับแบบว่าเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะแม่จูนก็อยู่นี่เป็นคนอยู่นี่
แม่นจูนนอนอยู่นี่ค่ะจูนนอนอยู่ที่นี่อืม
โอเค โอเค ทุกคนเดี๋ยวหนูก็สิถ่ายคลิปกับแม่จูนต่อนะคะ
อือฮึ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออ
โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องน้ำตาลด้วยนะคะให้มีน้องมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะรักพวกเราน้อยๆสองแม่ลูกแหล่ดำยังสิล่ะพี่น้องเอ้ย
โอเค
บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์บ่นี่
บอสสิไปแต่งอยู่ในแอป
อ๋อมีการแต่งอีกโอเคค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ